สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ไม่ไหวแล้วเพราะว่ายุงเยอะมากๆค่ะ หลังจากที่ฝนตกก็ใช้มะกรูดที่เรามีนะคะ มะกรูดนั้นก็ใช้ประมาณ 5 ลูก แล้วก็มีสบู่นะคะ สบู่นกแก้วก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชู น้ำตาลเหมือนที่ทรายทำ ตอนนี้ก็หั่นมะกรูดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมพร้อมด้วยน้ำตาล แล้วก็น้ำส้มสายชู แล้วก็จะมีน้ำนะคะ น้ำเอาไว้ใส่เป็นส่วนผสมก็ได้ ถ้ามันแห้งเกินไป ตอนนี้หั่นเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็น้ำตาล สูตรไม่ตายตัว แล้วแต่ใครจะใส่มากใส่น้อยเอาที่ว่าเราพอใจนะคะ ทรายก็ใส่น้ำตาลประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำส้มสายชู หลังจากนั้นก็จะใช้น้ำเปล่าผสมนิดหนึ่ง คือเพื่อให้มันเข้ากันได้นะคะ หลังจากนั้นก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ มียุงตรงไหนหรือว่าเราไปนั่งตรงไหนเราก็สามารถพกติดตัวยกไปไว้ได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะที่เราเสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้ากันไปให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะไปวางจุดที่ตรงไหนก็ได้ ถ้าพรุ่งนี้มียุงเยอะเราสามารถเพิ่มมะกรูดได้นะคะ เพราะว่ายุงจะกลัวกลิ่นมะกรูดนะคะ เพียงแค่นี้เราก็สามารถป้องกันยุงได้แล้วนะคะ วางจุดตามที่เราต้องการได้ค่ะ